สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี่กะเจคำสามตัวเต็งกะมาอยู่หน้าบ้านของลุงอ้วนเนาะค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันเห็นวัดค่ะกะมีพระค่ะ เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดอยากถือเลขก็ไปเบิ่งเอาเพิ่นว่าอยู่ป้ายวัดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันเห็นว่าเพิ่นแล่นโดยสารค่ะ มีคนโดยสารนี่โซกันเรื่องเลขเนาะค่ะ ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของลุงอ้วนเพื่อสิให้แนวทางเฮาจังใดกับไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะกับความฝันของลุงอ้วนค่ะ สวัสดีค่ะลุงอ้วนสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงอ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมันนี่ก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับลุงอ้วนค่ะ ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเฮากะไปฟังเอาน้ำกันค่ะฝันจังใดค่ะลุงอ้วน
โอ้ยฝันดีอยู่นั่นแหล้วบ่คือ
ค่ะ
ไปลง
ฝันดีเนาะหวดนี้เนาะ
จักบ่ฮู้จะเอาไผผู้มาก็
ฝัน
ค่ะ
ตามไม่สนใจหรอก
ฝันคือยังไปเล่น ไปใจนี่เขาชวน
ไปโลดเขาหูว่าเฮาถ่ายคลิป
<coughs> เราไป
เขาหูเบิดไอ้พวกเขาว่าอันแม่ง่วงกับพ่อใหญ่อ้วนถ่ายคลิปก็บอก
ไป ไป พุ่นคือยังอยู่ทงบ้านนาฮี
ค่ะ
บ้านหน้าหีนี่เป็นบ้านเก่าแม่นบ่
เออ
ค่ะ
บัดนี้ไปคือยัง ไปบ้านนั่นล่ะมีพระอยู่สูงสูงๆแต่คือวัดก็บ่แม่นบัดไปแท้ๆคือเรือนคน
อืมค่ะ
เออคือเรือนคนนี่แล้วพระแล้วว่า พวกอันรู้จักพวกอ้ายพวกไอ้ติพวกนั้นทิดสูง <coughs> ไปแม่ไปเอาเลขนำเพิ่นว่าซั่น
โอ้
บอกให้ไปเอาเลข
เออ ไป พระองค์หนึ่งอันเราว่าจั่งใดวะว่าโอ้ยซื้อก็เบิ่งเอาแล้วเลขที่บ้านเพิ่นว่าซั่น
อืม
พอก็เราไปเบิ่ง <coughs> ขึ้นไปไปเบิ่งไปเบิ่งก็ <coughs> ก็เห็นเนาะ
เห็นบ้านเลขที่บ่
เออ อยู่สูงๆพุ่น
อยู่สูงแฮง
เออ
เลขสูง
เบิ่งห้วยว่าซั่นมันแม่นอยู่บ้านเลขที่ตัวบ่ดีว่าซั่นแม่นแม่นว่าซั่น
อืม
ห่วย วัดหยังคือมีบ้านเลขที่วะ
ค่ะ
คิดในใจความฝันว่าเราไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปเบิ่ง เบิ่งก็เห็นละ เห็น944
944
เออ
เป็นสีไหนลุง
สีเป็นคือยังสีจังไหนคล้ายๆเรื่องสีออกเหลืองออกแดงนี่ละ
อ๋อ944
อืม เป็นหมองหุยบาให้นี่ละ
อยากออก อยากออกเหลืองออกแดง
เออ
แต่ว่าก็บ่แม่นชัดเจน ตัวหนังสือชัดเจนบ่
สัตว์แล้ว
โอ้ตัวเลขชัดเจนแต่ว่าสีจาง
เออ บ่มันสีไปทั้งสีเหลืองสีแดงนะ
ออกเหลืองๆไปหาสีแดงจังซี่บ่
เออเออ เหลืองเข้มนะ
อ๋อ ค่ะ944
เออ
เห็นอยู่หม่องใดก็
อยู่ป้ายบ้านป้ายวัดป้ายเรื่องหมดแล้ว
สูงอยู่สูงแห้ง
ทางย่างเขาสิบ่
เออ
อยู่สูงลุงจนถามว่ามันแม่นบ่
เออ บัดนี้เฮือนหลังนั่นก็เป็นเฮือนสองชั้นหมู่นี่บัดนี้
อืม
ขึ้นไปก็ไปเบิ่งบัดนี้มาคือยังขับรถมาได้ฮี่ทงได้ฮี่ รถแล่นรถโดยสารนี่บัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล่นรถโดยสาร คือยังสิข้ามทงเมื่อโคกสำราญ คนก็ขึ้นรถเต็มแล้ว ได้เวลา เบิ่งเวลา ได้เวลาออกแล้วก็ออกไป ก็คิดว่าอยู่บ่มีคนโดยสารอีกบ่ว่าซั่น
อืม
ก็เลี้ยวมาก็บ่มี เขาก็ลางคนก็ว่าไปไป ก็ออกไป ไปไป ไปฮอดธง หม้องหั้น พระรูปพระพุทธรูปองค์บักใหญ่
อืม
ตั้งอยู่
ตั้งอยู่ข้างทางจังซี่บ่
เออ
อืมค่ะ
ตั้งอยู่บัดนี้ คือยังมีคนนี่ละมาถามมันเลขออกแล้วบ่ว่าซั่นฮู้บ่เลขออกแล้วบ่ว่าซั่นออกแต่เลขล่างว่าซั่น
อืมค่ะ
ออกแต่เลขล่างว่าซั่นออกตัวใดน้อว่าซั่นออก74ว่าซั่น
โอ้
74
เออ
เขาเอิ้นถามกันจังไสบ่ลุง
เออ
โอ้74
อืม
เขาเอิ้นถามกันแต่ว่าลุงบ่ได้เอิ้นบ่ได้ถามเพิ่นหรือลุงถามเพิ่น
คนไปนำรถนั่นละถามกัน
คนไปนำรถถามกัน
เพิ่นถามกันลุงก็เลยฟังเบิ่ง
เออ บัดนี้ ไป คือยังไปพุ่น ไปพ้อ พ่อบักเมี่ยงบักเนื่องเมี่ยงพุ่นละ ตายบ่ได้ละซุมนี่ผีเว้ยแต่ผี
ซุ่มนี่ผีเบิดแล้วเนาะ
เออ
เป็นผีเบิดทุกคนนะซุ่มนี่
บัดนี้ ห่วย บ่ได้บ่ถึงเลขตัวนี้ว่าซั่น ได้ตัวดีปานนี้ตัวว่าซั่น ถึงเลขก็ซั่น ก็ไปซื้ออัน เหล้า เขาขายเหล้าไปซื้อเหล้า เทออกมาเอากับไฟแทกกักนึงก็บ่แม่นนั่น เอาเครื่องนึงรถว่าซั่น
อืม
เราก็ซื้อเหล้ามามันเครื่องนึงว่ากันได้ผู้ละโบกนั่นละ
ค่ะ
มาบัดนี้ ถ้าฟังเลขอยู่เด้บัดนี้ สู้กันเรื่องเลขนั่นละ
ค่ะ
ได้ซื้อหลายปานใดแล้วเลขก็ โอ้ย944ก็ซื้อ20 บาทแล้วว่าซั่นซื้อ20 บาทว่า
อืม ในความฝันเนาะ
เออ20 บาทก็สิได้หลายเติบอยู่หรอกแบ่งสิได้แบ่งกับพวกไอ้ติบุญนี้บาท
ค่ะ
ที่เพิ่นบอกไปเอาเลขมาซื้อ
แบ่งกับคนตาย
อืม
เออ เทื่อเอาเงินเลขมาก็สิแบ่งกันนะ ปรากฏว่าคือยังสิถูกแล้วล่ะไป944ก็ได้
อืม
อัน74เลขล่างนี่ก็ถูกแล้วว่าเราไป
ค่ะ
ค่ะ
เหลือ944ก็สิถูกอีกว่าซั่น
อืม
ก็คือยังมา ปานนี้ คือยังพวก ลูกเต้าเพิ่นนี่ล่ะขายเหล้า พี่น้องเพิ่นบ่ว่าล่ะขายเหล้า
ค่ะ
เพิ่นไปเอาอยู่บ่ทันมาว่าซั่นอัน คือเงิน เหลืออยู่นี่ ก็แม่นอัน มีแต่ขี้ฝุ่นบ่ไปได้กินดอกว่าซั่น
อ๋อค่ะ
ก็เลย บ่ลิ้นบ่หยังเอาก็เลย คิดว่าสิท่าเขานั่นล่ะ
ค่ะ
เหล่านั้นก็มีแต่ขี้ฝุ่น
ก็เลย เออ ก็เลย สิมาเรือนบัก เมี่ยงนี่ล่ะแล้วหูเมื่อจังว่า
ค่ะที่ลุง
เหล้าเนาะแปลว่าเหล้าผีได้มีขี้
ค่ะ
เออ
ฝุ่นเนาะ
ค่ะแต่ว่า
เออ
ค่ะ
ลุงฝันนี่มีแต่ฝันเกี่ยวกับคนตายเนาะ
ค่ะ
เออ
บอกให้ไปเอาเลข บ้านนี้ก็ฝันเห็นบัตรวัดกลายเป็นบ้านคนสองชั้น
ค่ะ
เออ
บ้านเลขที่เพนอยู่สูงแห่ง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
เลขว่าเลขที่ก็ มันของวัดบ่ยังว่าว่านี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้ว่าอยู่วัดคือมีบ้านเลขที่ว่า ก็
ค่ะ
ค่ะ
ยังได้คิดว่าอยู่
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นนี่ก็944เด้เนาะ
เออ
ค่ะ74นี่ล่ะเป็นเลขล่างบ่คุณลุง
ว่าซั่นล่ะ
อืม
คนโซกันในรถ
เออ
บาลาง74
ค่ะ นี่
อืม
ค่ะ
ก็มีเพียงซ้ำนี่ว่าลุงความฝัน
เออ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่
เออ
ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ
ะ
ค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝัน เห็นวัดค่ะ กับมีพระนำเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าให้ลุงอ้วนใครอยากได้เลขค่ะไปเอาเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยู่ วัดเพิ่นว่าเนาะค่ะป้ายวัดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นไปแล้วกับกลายเป็นบ้านคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นแนมขึ้นไปเห็นตัวเลขเนาะค่ะ944ค่ะ944ค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ ฝันว่าอะไรครับรถโดยสารเพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่ว่า พวก โดยสารเพิ่นโซกันเรื่องเลขค่ะ เพิ่นโซกันเรื่องเลขเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็74ค่ะ74 944นี่คือป้ายวัดค่ะ74นี่ก็คือ ผีคุยกันอยู่ในรถเนาะค่ะ เป็นโดยสารค่ะ ค่ะวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของลุงอ้วนค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งน้ำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ